สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในภาคอีสานนะครับและก็แน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่งเกี่ยวข้าวกันหลายแปลงเลยทีเดียวครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรครับว่าการทำนาปีนาแล้งเราจะผ่าวิกฤตสภาพแล้งๆร้อนๆนะครับได้อย่างไรบ้างนะครับมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ว่าผมสมชายบัวหุ่นนะฮะบ้านหนองเมืองตำบลหนองเมืองบ้านสร้างมิ่งอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แปลงนาข้าวเพิ่งเกี่ยวไปเนาะนี่ครับนี่ครับเพิ่งเกี่ยวไป
ครับผม
หนักดีมาก นะครับกี่ไร่ครับผม
5 ไร่ครับ
5 ไร่ข้าวหอมมะลิเนาะ
หอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลิ5 ไร่ปกติเราปลูกเนี่ยเราไว้จำหน่ายหรือไว้กินเองครับ
ก็เหลือจากกินก็เราก็จำหน่ายครับ
จำหน่ายด้วย
ครับผม
นะครับทุกๆปีเนี่ยแน่นอนเจอสภาพแล้ง
แล้งครับแล้ง
ปีนี้หนักไหมครับ
ปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้เอาการหนึ่ง เราทำนาปีอะครับ
ครับ แล้วปีนี้นะครับมีการเสริมการดูแลอย่างไรผ่านวิกฤตมาได้
คือ หนึ่งเนี่ยฮะภาคอีสานเราทำนาปี
ครับ
เพราะว่าข้าวหว่านเสร็จต้องรอฝนเราได้โฟทีนะฮะ
เนี่ยนะฮะ
ฉีดเข้าไปเลยฮะคือกินทางใบ
ครับ
ส่งทางรากรากยาวโอเคเราได้ดีมากเลยฮะตัวนี้
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
ช่วยได้ 3 ครั้งครับ
3 ครั้งปกติ5 ไร่ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เอาโฟทีอะไรมาเสริมมาช่วยเนี่ยนะครับ ข้าวมันจะเหลือสักเท่าไหร่ ลักษณะต้น
จาก 100% นี่ คือฝนมันมาล่าทุกปีก็จะเหลือประมาณ 40-50%
เก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่ก็ว่ากันอีกเรื่องนึง
ข้าว ใช่ครับพี่
ก็คือมันตายไปครึ่งนึงประมาณเนี้ยเหรอ
ครับผมตายแล้งอะเขาเรียกตายแล้งรอฝน
ครับ แต่พอเอาโฟทีมาเสริมเป็นไงครับ
ก็ได้คุณภาพคือฉีดมันได้เลี้ยงต้นเขียวตลอดแต่ดินนี่ถามว่าเป็นผงเลยนะครับ
ดินซุยเลยใช่ไหม
ดิน ครับผมดินเป็นผงเลยคือแต่ว่าโปรตีนนี่ยังเขียว ที่ฉีดโปรตีนไปข้าวยังเขียว
ครับ
อยู่เลย
คือเลี้ยงต้นประคองแล้งได้
ใช่ครับ
แล้วปีนี้เกือบ5 ไร่ของเราเนี่ยได้ข้าวไปกี่เกวียนครับ
ประมาณ2 ตันครับ
2 ตันกว่าพึงพอใจไหมครับ
ครับ ถามว่าชาวนาพึงพอใจไหมพึงพอใจครับเพราะทุกปีมันได้ไม่ถึงอย่างนี้
อ๋อเรามีสถิติเดิมอยู่แล้วที่น้อยกว่านี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วข้าวที่ได้เม็ดข้าวเป็นยังไงครับ
เต็มทุกเม็ดครับน้ำหนักนี่ใช้ได้เลยข้าวไม่มีลีบเลยนะครับ
นี่นะนี่ฮะนี่เพิ่งตากด้วยนะ
ดูดิครับ เต็มทุกเม็ด ครับผมตากไม่ได้เก็บอะไรเลยครับนี่
หนักครับท่านผู้ชมผมจับอย่างนี้มีความรู้สึกว่ามันหนักมากแล้วราคาข้าวของเราดีกว่าเจ้าอื่นไหม
ครับ ถามว่าราคาดีไหมราคาเท่ากันแต่เราได้น้ำหนักครับ คือตันต่อตันน้ำหนักเราเนี่ยมากกว่าเขา แต่เขานี่น้ำหนักตันต่อตันเขาจะน้อยกว่าเราเพราะราคามันน้ำหนัก ข้าวไม่เหมือนกัน
พูดง่ายปริมาณข้าวของเขามากถึงจะเท่าเรา
ใช่ครับ
ของเราหนักหนักแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็เม็ดไม่มีเสียเหรอ
ไม่ครับใสแจ้งเลยครับลองแกะดู
โอเคถือว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับหลังจากที่เกษตรกรได้เอาสารเสริมประสิทธิภาพมาช่วยแล้วพวกปุ๋ยที่เราเคยใส่เราลดลงไหม
ลดลงครึ่งเลยครับแทบว่าจะไม่ค่อยใส่เลยผมรองพื้นอย่างเดียว ขี้ไก่อัดเม็ด เนี่ยฮะ
ก็คือประหยัดต้นทุนไปด้วย
ใช่ครับ
แล้วโรคแมลงศัตรูพืชเป็นไงครับ
ปีนี้ไม่มีครับที่เราฉีดโฟที แต่อีกนานึงนี่ก็มีคอรวง
อ๋อแต่ของเราเป็นหรือเป็นน้อย
ครับ ของเราแทบจะไม่เป็นแล้ว แต่นาข้างๆนี้ ปีนี้ประสบปัญหามากเลย
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ถามว่านี่คือหัวใจของผมเลยครับ
โอ้โหณเวลานี้มานั่งอยู่ในหัวใจเกษตรกรเรียบร้อยแล้วครับ
ครับลดต้นทุนฮะ
ใบโพใบเงินของเราเนี่ยนะโพเงินโพทองเนี่ยนะโอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่เขามากเลยครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของการทำนาปีให้กับพวกเราฟังสุดยอดจริงๆครับผ่านวิกฤตไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะใช้ต่อไปอย่างแน่นอนวันนี้ผมณัฐพงษ์
ใช่ครับถูกต้องครับ ครับผม
วันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ